ลังเพื่อนผู้ใหญ่ร้อยสี่สิบเด็กหนึ่งร้อยเด็กอยู่นคอมาได้ควาเหลี่ยมนี่ยนะอืมได้นอยส่สิบอออขเหลี่ยมอ๋อหนอยสี่สิบกร่อยสี่สิบนี้เด็กหนึ่งร้อยอ้เนี่ยออขอปาไม่เลยุณ

เนี <đấy> m, ่ยเนี <t enth> okay ่ยบ <enth> ่นเนี่ยเดินเ้ากันก็นั่นคอล่ะนิ่งเ่ยอืล้างตลางบนก็ใม่เดียวเาอ่า้พี่พี่ข้อขากนบ่นใหม่นะมีก็ตัวหลังมีก็บนบนอะไรหตลากรอบก็ใหม่รบ้นก็ใหม่นกรอบก็ใหม่รับ They have been

ก็มีไหนที่ล่ะน้่นัวน้ำเหรอน้ำัวกับหวังอ้น้ำหมปุ้นเออปุ้นโอ้ปุ้นเยอแยะเลยดูอ่งนั่งเต็มเลย Terima kasih telah menonton! จบจะตายมังนำทกินหนหยว่าเขาดูลหลงเพราันอป้าค่ะฮัว้ขอบคุณมากเ 啊、看你，我这边那个。 เราเปิดกั้ผงหูุแบบนั้จริเมนูตักกระจาเห